สวัสดีครับ <laughs> ในวันนี้เนี่ยนะครับ ผมจะบังเอิญว่าผมมาสนามนะครับ ก็มีสมาชิกนำปืนมาซ้อมยิง มาเจอทั้ง Glock 19 เจน 4 ออสเตรีย นะครับ แล้วก็มาเจอ Glock 19 USA นะครับ Made in สหรัฐอเมริกา เป็น Glock mariner นะครับ เป็น Glock ที่เห็นบอกว่ายิงในน้ำใต้น้ำได้นะครับ เป็น Glock ที่ราคาถูกมากเลยนะครับ เป็นปืนสวัสดิการของสนอสเนาะ ของเจ้าท่านเจ้าของปืนอยู่ใกล้ๆผม ทีนี้ผมเคยทดสอบปืน Glock ที่ผลิตอยู่จาก USA มาเนี่ยนะครับ Glock 19 เจน 4 เนี่ย นะครับ มีความรู้สึกว่ามันแม่นนะครับ แม่นกว่าของออสเตรียนะ อันนี้ผม ทดสอบด้วยตัวผมนะครับ ก็ถือว่าเอาตัวเองเป็น ที่ตั้งแล้วกันเนาะด้วยประสบการณ์เกี่ยวกับส่วนตัวในการใช้ยิงปืน Glock มาของเพื่อนเขาในสนามนี่แหละนะครับ วันนี้ผมจะทดสอบลองยิงระยะ 10 เมตร โดยใช้กระสุนหัวบอลนี่แหละครับ ลูก 9 มม. นะครับ หัวบอล โดยจะขอลองยิงกระบอกละ 5 นัดแล้วกันนะครับ กระบอกละ 5 นัดนะครับ อันนี้เป็น Glock 19 เจน 4 ของออสเตรียนะครับ ยุโรปนะครับ 5 นัดหรือยังนี่ มัวแต่โม้แต่เมาส์ไม่ได้นับ 2 3 4 5 โอเคครับ 5 นัด ทาง mariner ปืน Glock ที่ยิงใต้น้ำได้ ผลิตจากสหรัฐอเมริกา ยิงระยะ 10 เมตรเหมือนกัน ผลจะเป็นยังไง ติดตามดูครับ ครับ จะเริ่มยิงจากปืน Glock 19 นะครับ ที่ผลิตจากออสเตรียนะครับ Glock Gen 4 เดี๋ยวดูมิตินะครับ ทุกอย่างเท่ากันหมดนะครับ ยกเว้น mariner เนี่ย ทางเจ้าของปืนใส่บ่อแม็กมานะครับ นี่ครับ มิติเท่ากันหมด แต่ว่าของ mariner เนี่ยจะมี ศูนย์เล็ง ศูนย์หลังจะเป็น U นะครับ ศูนย์หน้าก็ dot ขาว ในขณะที่ Glock Gen 4 รุ่นแรกๆของออสเตรียเนี่ยก็จะเป็น ศูนย์ night sight นะครับ ตอนนี้ก็ เก่ามากแล้วนะฮะ จะเริ่มจากออสเตรียก่อนนะครับ 10 เมตรนะครับ มองเห็นไหมเนี่ย โอ้ย มองไม่เห็นเป้าเลย นัดสุดท้าย Glock 19 ออสเตรีย เจน 4 โอเคครับ ครบ 5 นัด ต่อไป Glock Mariner Made in USA ครับ จะยิงเป้าทางขวา ถนัดซ้าย หลุดไปไหนแล้ว ครบ 5 นัด ของ Glock Mariner แล้วนะครับ ไปดูผลการยิงครับ <laughs> ออสเตรียก่อนนะครับ คือนัดแรกเนี่ย มันระยะไกลเนาะเนื่องจากว่าผมก็สวมแว่นตาด้วย ความชัดเจนของ mark ไว้สำหรับยิงก็คือเป้าเนี่ยนะฮะ ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นัดแรกก็เลยหลุดมาเนี่ยนะฮะ ส่วน 2 3 4 ก็โอเคอยู่นะครับ ขณะที่ Mariner ก็นี่ครับ 1 2 3 4 5 ก็ถ้าความชัดเจนของตัวเป้ากว่านี้ก็กลุ่มน่าจะดีกว่านี้ทั้งสองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Glock ออสเตรีย Gen 4 หรือ Glock USA Mariner นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปแล้วก็ เพียงแต่ว่า Glock ออสเตรเลียนัดแรกนั้นหลุดไปก่อนนะครับ <laughs> ก็เท่ากันนะฮะดูๆแล้วนะครับ ความแม่นยำของ Glock นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมแล้วกันครับ สวัสดีครับ